ข้อ ยี่สิบเจ็ด นะคะ จากแผนภูมิในข้อ ยี่สิบหก ถ้าเพิ่มรายการการใช้น้ำยาอีกหนึ่งรายการคือการใช้น้ำในการล้างรถ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลิตรต่อวัน แล้วสร้างแผนภูมิรูปวงกลมใหม่ จะได้มุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลมที่แทนการใช้น้ำในการอาบน้ำลดลงจากเดิมกี่องศากอไก่ ห้า ขอไข่ สิบ คอควาย สิบห้า งองู ยี่สิบ ข้อนี้อย่างที่บอกนะคะ เขาบอกว่าจากแผนภูมิในข้อ ยี่สิบหก ดังนั้นจะต้องกลับมาดูในข้อ ยี่สิบหก นะคะ ว่าเขาให้แผนภูมิเป็นยังไง ข้อ ยี่สิบหก เขาให้แผนภูมิที่มีการล้างถ้วยชาม สิบเปอร์เซ็นต์ อาบน้ำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เรื่องซักผ้ากับอื่นๆเนี่ยให้มาเป็นองศาคือ เจ็ดสิบสอง องศากับ สิบห้า สิบแปด องศา แล้วก็บอกว่าชำระล้างสิ่งปฏิกูล สองร้อยสี่สิบ ลิตร แล้วจากข้อ ยี่สิบหก เราก็หาได้ว่าครอบครัวนี้เนี่ยใช้น้ำแต่ละวันเนี่ยเป็น ขนาด เอ่อ เป็นปริมาณ หกร้อย ลิตรนะคะ เขาถามจากข้อนี้เนี่ยเขาบอกแล้วจากข้อ ยี่สิบเจ็ด เขาให้เพิ่มการใช้น้ำยาอีกหนึ่งรายการ คือน้ำยาการใช้น้ำนะคะในการล้างรถ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลิตรต่อวัน ก็คือ ขั้นแรกที่เราต้องหาสิ่งแรกเลยก็คือเราต้องดูว่าการที่เราใช้อาบน้ำเนี่ยเขาถามว่าการใช้น้ำในการอาบน้ำลดลงจากเดิมกี่องศาใช่ไหมคะ ลดลงจากเดิมกี่องศา เขาถามเป็นหน่วยองศา แต่ว่าจากเดิมที่เราคิดเนี่ยที่โจทย์บอกเนี่ยเขาบอกว่าน้ำเนี่ยบอกมาในหน่วยเปอร์เซ็นต์อาบน้ำในหน่วยเปอร์เซ็นต์ดังนั้นข้อนี้เราจะต้องเปลี่ยนการอาบน้ำเนี่ย จากเดิมที่เป็นเปอร์เซ็นต์ถูกไหมคะเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่โจทย์กำหนดเนี่ยให้กลายมาเป็นมุมองศาซะก่อน นะคะ แล้วตามหลักการหลักเลยนะคะของเรื่องเอ่อแผนภูมิวงกลมอย่างที่บอกไปในข้อที่แล้วนะคะบอกว่าแผนภูมิรูปวงกลมเนี่ยมี วงกลมหนึ่งวง มีมุม สามร้อยหกสิบ องศาถูกไหมคะ แล้วในหลักการนี้เปอร์เซ็นต์เนี่ยเปอร์เซ็นต์เต็มซึ่งมีค่าขนาดเท่ากับมุม สามร้อยหกสิบ องศาก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ ดังนั้นข้อนี้ถ้าเราใช้หลักการเทียบบัญญัติไตรยางศ์เนี่ยเราก็จะได้แล้วว่า ถ้าเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในวงกลมเนี่ยมีขนาดเป็น สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ดังนั้นถ้าเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือการอาบน้ำใช่ไหมคะก็จะคิดเป็น สามร้อยหกสิบ องศาส่วน หนึ่งร้อย คูณ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ตัด หนึ่งร้อย เป็น สี่ สี่ ตัด สามร้อยหกสิบ ได้เป็น เก้าสิบ องศานะคะดังนั้นเราจึงได้แล้วว่าอาบน้ำเนี่ยเดิม เดิมเนี่ยอาบน้ำ เท่ากับ เก้าสิบ องศาในแผนภูมิรูปวงกลมนะคะ อันนี้คือเดิมนะคะ แต่เขาถามว่า ลดลงจากเดิมกี่องศา แสดงว่าเราต้องหาอันใหม่ด้วยนะคะ ก็คือ ตอนแรกเนี่ย เขาบอกว่าใช้น้ำ เอ่อเพิ่มการโจทย์บอกว่าตอนแรกโจทย์บอกว่าเพิ่มการใช้น้ำในการล้างรถเนี่ยเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบลิตรต่อวันนะคะแสดงว่า น้ำทั้งหมดน้ำที่ใช้ทั้งหมดนะคะ เอ่ออันนี้คืออันเดิมส่วนอันใหม่นะคะ น้ำที่ใช้ ทั้งหมด มีขนาดเท่ากับ หกร้อยบวกกับ นะเพิ่มน้ำที่ใช้ในการล้างรถหนึ่งร้อยยี่สิบลิตรต่อวันนะคะจะได้เป็นเจ็ดร้อยยี่สิบลิตรนะคะต่อวันอันนี้คือน้ำปริมาณใหม่ที่ใช้ต่อวันนะคะซึ่ง การอาบน้ำ การอาบน้ำนะคะ การอาบน้ำจะใช้ทั้งหมด สูยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมคะนะอาบน้ำใช้น้ำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ใช้น้ำ อาบน้ำ ใช้น้ำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าส่วนร้อยนะคะ อันนี้คืออันเดิมเราย้อนกลับมาที่อันเดิมนิดนึงนะคะใช้น้ำก็เป็นยี่สิบห้าส่วนร้อยคูณหกร้อยนะคะก็ได้เป็นเท่ากับ หก ห้า สามสิบ เศษศูนย์ทดสาม หก สอง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบลิตรนะคะอันนี้คือเดิมนะคะ เดิมเนี่ยการอาบน้ำใช้น้ำหนึ่งร้อยห้าสิบลิตรหกร้อยมาจากไหนมาจากคำตอบของอันเก่าที่บอกว่าใช้น้ำเฉลี่ยแต่ละวันเนี่ยหกร้อยลิตรนะคะแต่อันใหม่เขาบอกว่าใช้ทั้งหมด หกร้อยบวกอีกหนึ่งร้อยยี่สิบซึ่งเป็นการใช้น้ำล้างรถนั่นเองนะคะ แล้ว สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรเขาถามเป็นมุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลมใช่ไหมคะ แทนการใช้น้ำในการอาบน้ำเนี่ยลดลงจากเดิมกี่เปอร์เซ็นต์เราได้แล้วว่าเดิมเนี่ยคือเก้าสิบ ลดลงจากเดิมกี่องศาขอโทษค่ะเรารู้แล้วว่าเดิมเนี่ยเก้าสิบองศาเราต้องหาอันใหม่ซึ่ง เราก็ทราบแล้วว่าอันใหม่คือใช้น้ำทั้งหมดเจ็ดร้อยยี่สิบลิตรดังนั้นจากอันใหม่นะคะ เจ็ดร้อย น้ำ เจ็ดร้อยยี่สิบ ลิตรเนี่ย คิดเป็น ทั้งวงกลมคือ สามร้อยหกสิบ องศาถูกไหมคะ แต่ว่า อาบน้ำเนี่ย เราใช้เขาใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตร นะคะ คืออาบน้ำเนี่ยถึงแม้ว่าปริมาณน้ำจะเพิ่ม แต่สัดส่วนในการใช้น้ำที่ใช้ไปอาบน้ำเนี่ยเท่าเดิม เพราะเขาบอกว่าน้ำที่เพิ่มขึ้นคือทำอันใหม่ ไม่ได้เอามาเฉลี่ยอันเก่าถูกไหมคะ ดังนั้นเราจึงใช้อาบน้ำเนี่ยใช้น้ำเราจึงคิดจาก หกร้อย เหมือนเดิม เพราะว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือสัดส่วนอันเก่า การใช้น้ำเขาการใช้น้ำในการอาบน้ำเขาไม่ได้บอกว่าเพิ่มขึ้น หรือลดลงอะไรเลย เขาบอกว่าใช้น้ำเท่าเดิม เพียงแต่ว่าสัดส่วนในรูปแบบของวงเอ่อในรูปแบบของแผนภูมิวงกลมเนี่ยจะเปลี่ยนไป เนื่องจากปริมาณน้ำทั้งหมดเปลี่ยนไป เพราะว่ามีการเพิ่มกิจกรรมเข้ามาใหม่คือการล้างรถ ถูกไหมคะ ต้องทำความเข้าใจตรงนี้ด้วย ถ้าตรงนี้ไปเทียบกับ เจ็ดร้อยยี่สิบ ก็จะผิดทันทีนะคะ เพราะว่าถ้าเทียบกับ เจ็ดร้อยยี่สิบ เนี่ย ก็จะจะถือว่าเพิ่มน้ำเข้ามา แล้วก็เฉลี่ยน้ำไปใช้ในกิจกรรมเดิม น้ำที่ใช้น้ำที่เพิ่มเข้ามาใหม่เนี่ยไม่ใช่ใช้ในกิจกรรม อันใหม่นะคะ แต่ ในที่นี้อีกรอบหนึ่งนะคะ คือเขาบอกว่าน้ำที่เพิ่มมาใหม่เนี่ยใช้ในกิจกรรมใหม่นะคะ จึงไม่เกี่ยวกับปริมาณน้ำที่ใช้ในการอาบน้ำ เพราะฉะนั้นปริมาณน้ำที่ใช้ในการอาบน้ำจึงเท่าเดิม สามารถเทียบจาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของอันเก่าเนี่ยเทียบแล้วคูณ หกร้อย ได้นะคะ อันนี้ก็ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงในที่นี้ก็เพียงแค่ปริมาณน้ำทั้งหมดที่ใช้แล้วก็ รูปแบบการเขียนแผนภูมิวงกลมนะคะที่จะต้องปรับสัดส่วนใหม่ เพราะว่าจะมีสัดส่วนหนึ่งเพิ่มขึ้นมาเป็นการล้างรถนั่นเองนะคะ ทีนี้เมื่อเราได้แล้วว่าอาบน้ำเนี่ยเราใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตร ก็จะคิดเป็น สามร้อยหกสิบ องศาคูณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วนด้วย เจ็ดร้อยยี่สิบ นะคะ อันนี้ก็ หกร้อย สามร้อยหกสิบ ตัด เจ็ดร้อยยี่สิบ ได้สอง เจ็ด สองหาร หนึ่งร้อยห้าสิบ หาร สอง ได้เป็น เจ็ดสิบห้า นะคะ ดังนั้นอาบน้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตรเนี่ยคิดเป็นมุม เจ็ดสิบห้า องศาใน แผนภูมิ วงกลม อันใหม่นะคะ เพราะว่าอันใหม่นี้เนี่ยเราปรับแล้วว่าเราใช้น้ำ เจ็ดร้อยยี่สิบ ลิตร ถูกไหมคะ แต่อันเก่าอันเดิมเนี่ยเรายังใช้น้ำทั้งหมด หกร้อย ลิตรอยู่นะคะ จึงเป็นมุมเทียบเป็น เก้าสิบ องศา แต่พอเปลี่ยนเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ ลิตร แล้วก็มีกิจกรรมอื่นเพิ่มเข้ามา น้ำในการอาบน้ำเนี่ยเวลาวาดแผนภูมิวงกลมเนี่ยการอาบน้ำจึงลดจาก เก้าสิบ องศาเป็น เจ็ดสิบห้า องศานะคะ เพราะฉะนั้น โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามว่า ลดลงจากเดิมนะคะลดลงจากเดิมกี่องศาก็คือต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยลดลงนะคะจากเดิมก็คือจากข้อที่แล้วก็คือเก้าสิบองศาลบเจ็ดสิบห้าองศาได้เท่ากับ เอ่อ สิบห้าองศานั่นเองนะคะดังนั้นข้อนี้ก็ตอบช้อยส์ข้อคอควายนะคะสิบห้าองศาค่ะ ข้อนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้งงๆนิดนึงนะคะเพราะว่า ควรจะเทียบจากอะไรแต่ว่าคือจริงๆแล้วหลักการก็มีอยู่แค่เหมือนเดิมคือตั้งยึดหลักเอาไว้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือสามร้อยหกสิบองศาหลักนี้แน่นอนตายตัวแต่ถ้าเป็นลิตรเนี่ยจำนวนลิตรสามารถเปลี่ยนได้เสมอนะคะ และอันนี้ต้องเข้าใจว่าเขาเทียบจากเดิมคือแผนภูมิเดิม ซึ่งแผนภูมิเดิมตอนแรกเขาให้เป็นเปอร์เซ็นต์ถูกไหมคะอาบน้ำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นองศาก่อนเพื่อที่จะเอาไปเทียบตอนสุดท้ายได้นะคะ แล้วเราก็ต้องดูปริมาณน้ำที่ใช้ในการอาบน้ำว่าเป็นเท่าไหร่เพื่อมาคิดเป็น องศาในอันใหม่นะคะปริมาณน้ำเนี่ยในใช้ในการอาบน้ำเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบลิตรแน่นอนคงที่ตายตัวไม่มีการเปลี่ยนแปลงแม้ว่าจะมีการเพิ่มน้ำเข้ามาเพราะน้ำที่เพิ่มใช้ในกิจกรรมใหม่ไม่เกี่ยวกับการอาบน้ำนะคะแล้วเมื่อน้ำเพิ่มเข้ามาเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบลิตรในการล้างรถน้ำทั้งหมดจึงเปลี่ยนเป็นเจ็ดร้อยยี่สิบลิตร ซึ่งการเพิ่มเข้ามาก็จะส่งผลให้ เกิดการเปลี่ยนแปลงมุมภายในนะคะที่จุดศูนย์กลางวงกลมนะคะของการอาบน้ำหรือกิจกรรมอื่นๆก็เปลี่ยนแต่ที่ในที่นี้เขาถามการอาบน้ำเราจึงโฟกัสแค่น้ำที่ใช้ในการอาบน้ำนะคะแล้วเขาบอกว่าถามว่าเท่าไหร่ใช่ไหมคะลดลงเท่าไหร่แสดงว่าเราต้องหา องศาอันใหม่ของ การหนักของน้ำที่ใช้ในการอาบน้ำซึ่งก็เทียบเป็นอัตรยางเหมือนเดิมแต่อันนี้จะเทียบเป็นอันใหม่คือเจ็ดร้อยยี่สิบลิตรเนี่ยคิดเป็นสามร้อยหกสิบองศาถ้าน้ำที่ใช้ตั้งแต่แรกคือหนึ่งร้อยห้าสิบลิตรเนี่ย จะคิดเป็นกี่องศาถ้าเทียบเป็นแผนภูมิใหม่ที่คิดจากน้ำเจ็ดร้อยยี่สิบซึ่งก็คิดได้เป็นเจ็ดสิบห้าองศานั่นเองดังนั้นเปอร์เซ็นต์เอ่อองศาของ มุมภายในนะคะของมุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลมเนี่ยจึงลดไปจากเก้าสิบเหลือเจ็ดสิบห้าก็คือสิบห้าองศานั่นเองนะคะ คือถ้าเกิดงงนะคะเราอาจจะดูได้อีกอย่างหนึ่งว่าตรงเก้าสิบองศานี้เนี่ยก็จะมาจากการเทียบที่ว่าน้ำหกร้อยลิตรเนี่ยนะคะคิดเป็นสามร้อยหกสิบองศาถ้าอาบน้ำหนึ่งร้อยห้าสิบลิตรเนี่ยเราจะคิดเป็น สามร้อยหกสิบองศาส่วนหกร้อยคูณหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์ หกตัดสามสิบหกได้หก หกคูณสิบห้าได้เป็นเก้าสิบองศานะคะก็จะเห็นว่าเดิมเนี่ยการอาบน้ำถ้าใช้น้ำร้อยลิตรเหมือนเดิมเนี่ยจะคิดเป็นเก้าสิบองศาแต่ถ้าเกิดสมมุติว่า เปลี่ยนเพิ่มน้ำขึ้นมาเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ ลิตร การมุมที่ใช้ในการอาบน้ำในแผนภาพวงกลมเนี่ยก็จะลดลงเป็น เจ็ดสิบห้า องศานะคะ อย่างนี้ก็จะเข้าใจง่ายขึ้นนะคะ สามารถคิดได้หลายวิธีในการคิดข้อนี้นะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วคำตอบก็จะตรงกันเหมือนเดิม ข้อนี้ก็ตอบ สิบห้า องศานะนะคะ ช้อยส์ข้อคอควายค่ะ